สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ผมยืดเหยียดร่างกายครับเป็นการพักฟื้นกล้ามเนื้อ หนึ่ง วันนะครับ ก็ตามสูตรนะครับ ก่อนตื่นนอนมานะทำสมาธินะครับนึกถึงว่าวันนี้เราจะทำอะไรวางแผนงาน หลังจากนั้นเสร็จก็ทานคอลลาเจนสองซองนะครับ เพื่อ ให้ ถูกถึงถี่นะครับ ทำไมต้องถูกถึงถี่นะครับก็ บอกแล้วไงครับถ้าไม่ทานถูกถึงถี่แล้วมันจะก็ไม่มีผลนะครับทานไปก็เสียเปล่านะครับระหว่าง ทำการยืดเหยียดก็ ฟังซาวข่าวของบอสพอนะครับวันนี้ท่านได้ขยาย อธิบายเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้แปด สเต็ปสู่ความสำเร็จนะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องการขาย เขาท่านบอกว่าการขายเนี่ยครับมันไม่มันเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ คนอื่นเพื่อแก้ปัญหาให้เขาตรงจุดนะครับ แล้วก็เราเองจะได้รับ ค่าตอบแทนนะครับ รายเป็นรายได้ เมื่อเรานำเสนอสิ่งดีๆให้เขานะครับยกตัวอย่างเช่นเหมือนกันที่ผมทานทำไมถึงต้องทานคอลลาเจนเยอะๆเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อและข้อต่อ ไม่ว่าเป็นของบริษัทใดก็ได้ครับไม่จำเป็นเฉพาะว่าต้องของ ดี ไอคอน นะครับ ของบริษัทใดที่เป็นคอลลาเจนท่านทานไปเถอะครับท่านชอบของใครก็ทานของคนนั้นนะครับเพราะมันดีนะครับเพราะผมทานคอลลาเจนแล้วตอนเช้าทุกวันเนี่ยผมทานวันละสี่ซองนะครับเช้าสองซองก่อนนอนสองซองนะครับทานให้ถูกถึงถี่นะครับเนี่ยเรานำเสนอแล้วครับให้เขา เพื่อนผมนะครับก็ผมก็นำเสนอเหมือนกัน เขาก็ซื้อเหมือนกันนะครับไปซื้อไปทานแล้วเขาก็ มีความรู้สึกว่าสิ่งดีๆเขาก็ขอบขอบคุณผมมาด้วยแล้วก็เขาก็จะกลายเป็น นะครับ จากลูกค้าธรรมดานะครับ customer ก็กลายเป็น product lover นะครับแล้วก็ ผมก็พยายามติดตามเข้าไปเพื่อให้เขาเป็น brand ambassador นะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคในการขายก็คือทำยังไงให้ลูกค้าเขา ได้รับประโยชน์แล้วก็ ทานบ่อยๆนะครับแล้วก็ถูกถึงถี่แล้วก็เป็น brand ambassador ให้กับเรานะครับ ในการเข้าใจเข้าถึงใจคนนะครับ approach นะครับมันมีอยู่สองทางครับสำหรับนักธุรกิจออนไลน์ของแบบเรานะครับก็คือ the product approach แล้วก็ business approach product approach ก็คือการเข้าถึงถึงสินค้าเราก็อธิบายนะครับ สินค้าให้เขาได้รับทราบว่าสินค้าของแต่ละคนแต่ละบริษัทมันจะดีอย่างไรอย่างของ ดี ไอคอน เรามีสินค้าอยู่แปดชนิดนะครับเราก็ต้องอธิบายให้เขา ให้เขารับทราบนะครับแล้วก็ให้เขาเข้าใจถ้าเขาสนใจเขาก็จะซื้อสินค้าของเรานะครับส่วน Business Approach ก็เป็นการบรรยายของธุรกิจ ในหัวข้อต่างๆว่าทำไมเราต้องต้องเลือกธุรกิจนี้ทำไมต้องต้องทำออนไลน์เพราะว่าออนไลน์คือ ไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะครับเป็นทางรอดในปัจจุบันนะครับการขายออนไลน์ขายสินค้าสินค้าอะไรที่มันดีที่สุดที่ผมตัดสินใจเลือกก็คือสินค้าเสริมสุขภาพเพราะว่าคนปัจจุบันเนี่ยต้องรักษาสุขภาพครับมีโรคภัยเบียดเบียนเยอะถ้าเราร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานดีโรคภัยต่างๆก็ ไม่มาเบียดเบียนเรานะครับ บริษัทดีเรามีหัวข้อในการเลือกอย่างไรนะครับแต่ละคนก็ต้อง ต้องอธิบายเขาฟังว่าบริษัทแต่ละบริษัทดีอย่างไรนะครับมีเครื่องมือสนับสนุนดีอย่างไรนะครับแล้วมีสินค้าดีอย่างไรนะครับมีการตลาดดีไหม นะครับและสุดท้ายก็มีค่าตอบแทนดีหรือเปล่านะครับนี่คือ business approach เราต้องอธิบายเขาให้เขาเข้าใจนะครับอย่างของผมเนี่ยผมเจอนะครับลูกค้าผมก็ต้องอธิบายนะครับว่าบริษัทของเราดีอย่างไรนะครับ ท่านเองก็เหมือนกันถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ท่านก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจว่านะครับบริษัทของท่านดีอย่างไรนะครับผมไม่ได้มาจำเพาะเจาะจงว่าบริษัทของผมดีแต่ว่า ผมมีทางชี้แนะให้ฟังว่า บริษัทของเราเนี่ยกำลังเจริญเติบโตไปถึงหมื่นล้านนะครับ มาเถอะครับมาลงเรือลำเดียวกันแล้วไปสู่หมื่นล้านไปขุดทองที่ The Icon ด้วยกันนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สี่ ลุงแอ๊ะครับติดต่อมาได้ผมยินดีนะครับที่จะพาพวกเราไปขุดทองที่ The Icon สวัสดีครับ